หลายคนคงจะคุ้นเคยกับคำแนะนำที่ว่า เวลาทำงานมาเหนื่อย จ้องมองจอคอมพิวเตอร์นานๆ ให้หาเวลาพักผ่อนสายตาด้วยการมองสีเขียว จะช่วยให้ผ่อนคลายและสบายตามากขึ้น เราควรเริ่มกันที่อิทธิพลของสีเขียว สีเขียวให้ความรู้สึกถึงธรรมชาติ ความสบาย การพักผ่อน และความโชคดี มีงานวิจัยเกี่ยวกับสีหลากหลายชิ้นที่ให้ผู้เข้าร่วมทำการวิจัยเลือกมองสีต่างๆ และแทบทุกครั้ง สีเขียวมักจะเป็นสีที่สรุปออกมาในเรื่องของการช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้าอยู่เสมอ โดยเฉพาะสีเขียวที่เป็นธรรมชาติอย่างเช่น ต้นไม้ ป่าไม้ หรือทุ่งหญ้า ศาสตราจารย์โรเจอร์ เอส อาริช ผู้อำนวยการศูนย์ระบบสุขภาพและการออกแบบแห่งมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม กล่าวว่า ธรรมชาติช่วยเยียวยาร่างกายของมนุษย์ และจากผลงานวิจัยสร้างชื่อของศาสตราจารย์โรเจอร์ก็พบว่า การให้คนไข้ได้มองเห็นพื้นที่สีเขียว เห็นต้นไม้ หรือป่าไม้ ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้รวดเร็วขึ้น อย่างไรก็ตาม มีบทความจากมหาวิทยาลัยนันยาง ประเทศสิงคโปร์ ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า การมองสีเขียวอาจไม่ได้ช่วยอะไร หรือไม่ได้ช่วยให้สบายตาได้พักผ่อนเสียทีเดียว หากแต่เป็นการมองออกไปไกลๆ มากกว่าถึงจะเรียกว่าเป็นการพักสายตาที่แท้จริง เพราะถึงแม้คุณจะจ้องมองสีเขียวเพื่อประโยชน์ทางสายตา แต่หากสิ่งนั้นอยู่ใกล้มากเกินไป สายตาก็ยังคงใช้งานไปกับการเพ่งไปยังของสิ่งนั้นอยู่ เช่นเดียวกับเวลาที่จ้องมองคอมพิวเตอร์ หรือเล่นโซเชียลมีเดียในสมาร์ทโฟน ดังนั้นเพื่อประสิทธิภาพของการมองสีเขียวที่ดีที่สุดก็คือ การมองสีเขียวที่อยู่ไกลออกไป เพื่อให้สายตาได้คลายความล้าจากการจ้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเวลานาน และการมองเห็นสีเขียวจะมีประสิทธิภาพสูงสุดยิ่งขึ้น เมื่อคุณหาเวลาว่างไปพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติดูบ้างสักครั้งนะครับ